สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ เปิดตารางบัตรคนจนเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกรมบัญชีกลางจะทำการโอนเงินให้นะคะ และมีหนึ่งสิทธิ์จะเป็นการโอนครั้งสุดท้ายจากกรมบัญชีกลาง และหนึ่งสิทธิ์นั้นจะเป็นสิทธิ์อะไร โอนวันไหน เช็คได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาพร้อมๆกัน ใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในการทำคลิปข่าวสารดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ เห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะสำหรับรายการแรกที่จะโอนเงินในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะตรงกับวันพฤหัสบดีที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ มีการโอนเงินเข้าสามรายการดังนี้นะคะ รายการแรกก็จะเป็นค่าโดยสารขนส่งสาธารณะนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน อันนี้จะกดเป็นเงินสดไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะสะสมไว้ใช้ได้ในเดือนถัดไปนะคะ โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคน และสามารถใช้สิทธิ์ได้ด้วยการนำบัตรประชาชนนะคะ ไปชำระค่าตั๋วโดยสารสาธารณะใดก็ได้ในประเภทที่กระทรวงการคลังกำหนดและใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดนั่นเองนะคะ ประเภทแรกที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ก็เป็นรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพมหานครหรือขสมกนะคะ และประเภทที่สองก็คือรถบริษัทขนส่งจำกัดบขสและรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้ามหานครคือ เอ็ม อาร์ ที และรถไฟฟ้าความเร็วสูง Airport Rail Link นะคะ หรือ เอ อาร์ แอล นะคะ แล้วก็จะมีรถไฟนะคะที่สามารถใช้ในต่างจังหวัดได้ด้วยนะคะ เพราะรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้านครหลวง แล้วก็รถไฟความเร็วสูงก็จะใช้ได้เฉพาะท่านที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเท่านั้นนะคะ แต่ว่ารถไฟเนี่ยมีแทบทุกจังหวัดเลยนะคะ เราก็สามารถที่จะนำสิทธิ์นี้ไปใช้ได้นะคะ แล้วก็มีการขนส่งสาธารณะนะคะ ที่รัฐบาลได้ประกาศให้มาเข้าร่วมในการรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้นะคะ ก็จะเป็นขนส่งสาธารณะนะคะ ที่รัฐบาลประกาศให้เริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมานะคะ จะมีรถเอกชนร่วมขสมก รถเอกชนและส่วนราชการกรุงเทพมหานคร และมีรถเอกชนร่วมบขสและรถเอกชน รถสองแถวรับจ้างนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยเป็นเรือโดยสารสาธารณะนะคะ แต่ขนส่งสาธารณะนี้นะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเข้าร่วมกันทุกคันทุกคนหรือเปล่านะคะ เพราะเป็นการเปิดรับสมัครให้เข้าร่วมนะคะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่จะไปใช้กับขนส่งสาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเอกชนร่วมขสมกหรือรถเอกชนร่วมบขสรถสองแถวเรือโดยสารพ่อแม่พี่น้องต้องสอบถามก่อนนะคะ ว่าเข้าร่วมสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะคะ มาในสิทธิ์ที่สองนะคะ ก็จะเป็นส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี แปดสิบ บาทต่อคนต่อสามเดือนนะคะอันนี้ก็กดเป็นเงินสดไม่ได้และไม่สามารถที่จะสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะในการนำบัตรประชาชนไปซื้อการ์ดกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะภายในระยะเวลาสามเดือนแต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดนะคะก็มีแค่วงเงินให้แปดสิบ บาทต่อคนต่อสามเดือนนั่นเองและมาในส่วนของค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะสามร้อยบาทต่อคนนั่นเองอันนี้กดเป็นเงินสดไม่ได้เช่นกันและไม่สามารถที่จะสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะวงเงินชำระสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อใช้ซื้อของใช้จำเป็นนะคะสำหรับการดำรงชีวิตของเรานั่นเองสินค้าเพื่อการศึกษาแล้วก็วัสดุการเกษตรนะคะโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธินี้ทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะโดยการนำบัตรประชาชนไปซื้อสินค้ากับร้านค้านะคะร้านธงฟ้าราคาประหยัดหรือร้านอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนั่นเองนะคะเดี๋ยวนี้นะคะเขาก็จะขึ้นป้ายนะคะว่าร้านนี้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็สามารถใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งแต่จะต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดถ้าใครใช้จ่ายเกินจำนวนวงเงินที่กำหนดส่วนที่เกินมาเราก็ต้องชำระเป็นเงินสดนั่นเองนะคะและในส่วนของหนึ่งสิทธิ์นะคะที่กรมบัญชีกลางประกาศออกมาว่าจะเป็นการโอนเงินหนึ่งรายการครั้งสุดท้ายนะคะจะเป็นการโอนในวันอังคารที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเป็นการโอนครั้งสุดท้ายสำหรับการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือเป็นการโอนย้อนหลังเฉพาะกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะเงินนี้นะคะก็จะเป็นการโอนนะคะให้กับผู้สูงอายุนะคะที่มีรายได้น้อยนั่นเองจะโอนในครั้งสุดท้ายวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ที่เกิดก่อนวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกนะคะและไปยืนยันตัวตนภายในวันที่ยี่สิบหกมกราคมนี้นะคะและวันที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขที่บัตรประชาชนนะคะภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เพราะฉะนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพของผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะปีที่แล้วใครยังไม่ได้รับนะคะสำหรับคนที่เกิดก่อนหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกนะคะให้ท่านไปเช็คบัญชีไปยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะคะและเช็คบัญชีผูกพร้อมเพย์กับเลขที่บัตรประชาชนสิบสามหลักให้เรียบร้อยนะคะในการโอนครั้งนี้ครั้งสุดท้ายในวันที่หกหลังจากนั้นจะไม่มีการโอนย้อนหลังในการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพของผู้สูงอายุแล้วนะคะเงินนี้จะโดนคืนเข้าคลังนั่นเองนะคะกรมบัญชีกลางจะโอนเงินผ่านสามช่องทางนี้นะคะก็คือหนึ่งบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นตามหนังสือที่ให้ความยินยอมไว้นะคะ สอง บัญชีเงินฝากธนาคารที่ใช้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะอันนี้เป็นช่องทางเพิ่มเติมนะคะเฉพาะกรณีเท่านั้นและสามบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขที่บัตรประชาชนสิบสามหลักนะคะของผู้ที่มีสิทธิ์นั่นเองจะต้องไปผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยแล้วเสร็จภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะไม่สามารถที่จะไปผูกพร้อมเพย์ได้ด้วยตนเองนะคะก็สามารถทำหนังสือยินยอมให้กรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับบัญชีบุคคลอื่นนะคะหรือบุคคลร่วมที่เรามอบอำนาจให้นั่นเองนะคะและสำหรับใครนะคะที่ได้รับแล้วในปีที่แล้วนะคะก็ปีนี้รอรับอีกนะคะจะมีการโอนเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียกว่าเบี้ยเพิ่มเติมนะคะจะมีการโอนในปีนี้นะคะโอนงวดแรกในวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ได้รับแล้วปีที่แล้วนะคะก็รอรับปีนี้ได้เลยส่วนใครที่ปีที่แล้วมีปัญหาในการผูกพร้อมเพย์หรือการมอบอำนาจให้เข้ากับบัญชีผู้อื่นนะคะยังไม่ได้รับเงินตรงนั้นนะคะก็จะมีการโอนย้อนหลังให้ในปีนี้นะคะท่านก็ไปเช็คบัญชีผูกพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยถ้าจะมอบอำนาจให้ใครก็ทำให้เรียบร้อยนะคะจะมีการโอนเงินครั้งสุดท้ายในวันที่หกกุมภาพันธ์นี้และหลังจากนั้นนะคะจะไม่มีการโอนย้อนหลังแล้วนะคะมาต่อในส่วนของวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นะคะวันนี้ก็จะมีการได้รับสองรายการนั่นเองนะคะสิทธินั้นจะเป็นอะไรสิทธิแรกนะคะก็จะเป็นค่าน้ำประปาฟรีจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงนะคะอันนี้ไม่ต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะจะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำประปาฟรีนะคะกรณีไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนั่นเองนะคะส่วนที่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะแต่ไม่ถึงสามร้อยสิบห้าบาทอันนี้ต้องชำระด้วยตนเองนะคะและหากใช้เกินสามร้อยสิบห้าบาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจะต้องชำระค่าน้ำทั้งหมดนะคะสิทธินี้นะคะไม่สามารถใช้ได้กับประปาหมู่บ้านอบต.หรือเทศบาลนะคะและมาในส่วนของค่าไฟฟรีนะคะจำนวนสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะโดยกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินคืนให้แก่หน่วยงานที่ให้บริการโดยตรงนะคะอันนี้เราไม่ต้องสำรองจ่ายเงินไปก่อนเช่นกันนะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะได้สิทธิ์ค่าไฟฟรีนะคะกรณีไม่เกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนติดต่อกันสามเดือนนะคะและได้สิทธิ์ค่าไฟฟรีกรณีเกินห้าสิบหน่วยต่อเดือนแต่ไม่เกินสาม มร้อยสิบห้า บาทนะคะแต่ถ้าใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้า บาทนะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะต้องชำระค่าไฟฟ้าเองทั้งหมดและมาที่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะจะมีการโอนเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวนสองร้อยบาทนะคะกดเป็นเงินสดได้และก็สามารถสะสมได้นะคะเงินนี้จะเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขที่บัตรประชาชนสิบสามหลักนะคะสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการนะคะเพิ่มเติมสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะคะจากเดิมที่เคยได้รับอยู่แปดร้อยบาทของทุกวันที่สิบของเดือนนะคะรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังนะคะได้เพิ่มความสะดวกแก่ท่านผู้พิการนะคะโดยจะทำการโอนเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยประจำเดือนละแปดร้อยบาทนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นตารางบัตรคนจนของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่จะมีการโอนเงินเข้าให้ในบัตรประชาชนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะใครมีความสงสัยเกี่ยวกับตรงไหนนะคะที่แอดมินได้พูดไปนะคะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะและเดี๋ยวแอดมินจะมาตอบให้นะคะและท่านใดนะคะต้องการให้ทางช่องหาข่าวสารเรื่องไหนมาอัปเดตให้ฟังนะคะก็คอมเมนต์บอกต่อกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะก่อนที่จะจบคลิปนี้เช่นเคยนะคะอย่าลืมให้กำลังใจทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ